แต่เริ่มต้นบ่ายนี้อยากจะชวนดูสถานการณ์ที่ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ หลายพิกัดที่ตอนนี้เผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ตั้งแต่ลุ่มน้ำชีตอนบนยาวไปจนถึงพื้นที่ปลายน้ำทางภาคอีสานในจังหวัดอุบลราชธานี เพราะจุดนั้นเป็นพิกัดที่น้ำจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะคะ ลองดูภาพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม มีคุณผู้ชมทางบ้านหลายท่านปักหมุดเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size เข้าไปในแคมเปญน้ำท่วมนะคะ คุณผู้ชมจะพบพิกัดหมุดที่รายงานสถานการณ์น้ำมาอย่างต่อเนื่องใน C-Size ค่ะ จุดหนึ่งเราขยายภาพพื้นที่ตรงกลางๆนะคะระหว่างลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูล เป็นพิกัดที่ขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม จุดนี้ค่ะ พิกัดนี้ที่ขอนแก่นหลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเมื่อวันที่ 25 กันยายนก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหลายจุดนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตเทศบาลนครขอนแก่น รวมถึงภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่คือชุมชนเปราะบางริมทางรถไฟที่ขอนแก่นนะคะ พิกัดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำด้วยค่ะ คุณปณิตาสิงห์บัณฑิตปักหมุดรายงานถึงภาพความช่วยเหลือ ความพยายามช่วยกันของคนในชุมชน แล้วก็ภาพการแบ่งปันอาหารในชุมชนค่ะ
บอกแล้วบอกมา
ที่นี่ชุมชนมิตรภาพริมรางรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เป็นหนึ่งในชุมชนคนเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกน้ำท่วม ตั้งแต่คืนวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ข้าวกล่องและน้ำดื่มสะอาด เป็นความเดือดร้อนเบื้องต้นที่อาสาสมัครและหน่วยงานเร่งให้ความช่วยเหลือค่ะ
หลายอย่างค่ะ ไม่มีที่นอน ของก็ท่วมหมดเลย เก็บไม่ได้สักอย่าง ได้อันเดียวคือมอเตอร์ไซค์ห้าง
ก็ตอนนี้พี่ก็อพยพขึ้นมาอยู่บนรางรถไฟก่อน เพราะว่ามันท่วมบ้านเบิดเลยเทิงบ้านก็อยู่บ่ได้ของก็ไปเบิดแล้วแหม เอกสารยังดีเอาทันเพราะว่าห้อยไว้สูงเอกสาร เอาทันอยู่เอกสาร แต่ว่าซุมตู้เย็นซุมทีวีอิหยังเอาบ่ทันพัดลมเอาบ่ทันเลย ตอนนี้พี่อยากได้อั่นข้าวกล่องแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งนี่ล่ะแล้วก็น้ำตอนเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ขอทางอั่นเทศบาลนี่ล่ะไปขออั่นผ้ายางขอผ้าสแลมมาปูเนี่ย เพราะว่ามื้อแลงถ้ามาอีกนี่จนกว่าจะฮอดสิ้นเดือนนี่อยู่เทิงบ้านอยู่บ่ได้นี่น้ำก็นิ่งแล้วเนี่ยมีแต่ขึ้นแหมบ่ลดเลยน้ำ
ไม่ไกลกันมาก ที่ชุมชนพัฒนาเทพารักษ์ ชาวบ้านกว่า 40 ครัวเรือน ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่น้ำท่วมขนาดนี้ เพราะว่าตรงนี้ที่ท่วมเพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำแล้วเป็นคลองระบายน้ำซึ่งรับน้ำมาจากทางบึงหนองโคตร นะครับ ก็ ไหลลงมาตรงนี้จะเป็นแอ่งที่รองรับน้ำจำนวนมากจำนวนมหาศาลเนี่ยไหลมารวมตรงนี้ท่วมบ้านเมืองประชาชนพี่น้องที่อยู่ทางรถไฟตลอดแนว ค่อนข้างจะเยอะ
ในระยะเร่งด่วน เครือข่ายชุมชนและหน่วยงานท้องถิ่น ต่างช่วยกันดูแลอาหารและที่พักชั่วคราว เพื่อให้คนในชุมชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุได้อยู่ในที่ปลอดภัยระหว่างรอน้ำลด แต่หลังจากนี้ยังมีความเสียหายและที่อยู่อาศัยยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่คนในชุมชนต้องขอความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือเยียวยา
นักข่าวพลเมืองคุณปณิตารายงานนะคะ ว่าตอนนี้ที่นั่นมีจุดพักพิงชั่วคราวของชุมชนมิตรภาพขอนแก่น 3 จุดด้วยกันนะคะ ยังต้องการการสนับสนุนจากคุณผู้ชมทางบ้านที่พอมีกำลังค่ะ เขาต้องการผ้ายางผ้าไวนิลกันฝนนะคะ แล้วก็มุ้งกันยุง ยากันยุง รวมไปถึงน้ำดื่มสะอาด ส่วนเรื่องของอาหารค่ะ ชาวบ้านเขาร่วมมือกันจัดตั้งครัวชุมชนทำอาหารเลี้ยงกันเองนะคะ ระหว่างช่วง 8 โมงเช้าไปจนถึง 10 โมงเช้าของทุกวันณจุดพักพิงชั่วคราว ริมถนนศรีจันทร์ซึ่งก็อยู่ใกล้กับชุมชนค่ะคุณผู้ชมท่านไหนชมข่าวนี้แล้วอยู่ใกล้ๆพอมีกำลังช่วยสนับสนุนก็สามารถติดต่อไปยังพื้นที่ได้นะคะ